พร้อมแล้วเด้อ ไปเที่ยวอีสานนำกันไป กำลังจะไปอีสานบ้านเฮานะคะ กำลังจะไปเที่ยวอีสานนะคะ ตามมาเด้อ เลยอย่าไปอีสาน นั่งรถเมื่อย จอดรถพักผ่อนเพื่อนๆค่ะ เก็บบรรยากาศข้างทาง อีสานบ้านเฮามาฝากเด้อจ้าเด้อ อันนี้ผ่านกาฬสินธุ์จ้ะถนนกาฬสินธุ์ก็งามงามท้องฟ้าบ้านเฮางามงามตัว นี่ผ่านกาฬสินธุ์แล้วก็เข้าอัน ขึ้นภูพานจ้ะสิไปสกลต่อเนาะ ถนนก็คดโค้ง งามหลายจ้า ป่าภูพานบ้านเรา ยังอุดมสมบูรณ์นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ สีเขียวเนาะมาหน้านี้อันหน้าฝนเนาะก็สิเป็นสีเขียว สวยสดงดงาม ท้องฟ้าก็งามงามสดใสสดใสหน้านี้เนาะ นี่อันนี้ผ่านโค้งปิ้งงูเนาะ มัวแต่เมารถก็บ่ได้ถ่ายหลายเด้อจ้ะเด้อถ่ายแต่ข้างทางนี่ล่ะให้เบิ่ง อันนี้เขาอันไปสกลแล้วแล้วเนาะก็สิอั่น มาทางนครพนมสิไปมุกดาหารเด้อจ้ะเด้ออันนี้ถนน เข้าเขตนครพนมซิตี้ ไปต่อจ้ะขับรถไปเรื่อยๆก็เก็บภาพเนาะ บางหม่องก็นอนหลับแหน่บางหม่องก็ถ่ายได้ก็ถ่ายเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้า อันนี้เข้าเขตประตูเมืองมุกดาหารซิตี้ของเราจ้า ปลายทางก็พุ่นละบ้านคุณแม่มุกดาหารบ้านเกิดเฮาพุ่นละ ประตูโค้งประตูอัน เมืองมุกก็งาม สดใสอีสานบ้านเฮาจ้าอันนี้เป็นหอแก้ว หอแก้วพิสดารขึ้นไปเบิ่งวิวทางทางเทิงพุ่นมันก็สิมีอันเดี๋ยวเห็นฮอดประเทศลาวพุ่นเด้แม่น้ำโขงเนาะ งดงามยิ่งนะจ๊ะ มาเด้อมาเที่ยวอีสานนำกัน บ่ได้ลงคลิปโดนล่ะ เนาะบ่มีหยังลงให้เบิ่งก็เลยอั่นถ่ายถนนหนทางนี่ล่ะให้เบิ่ง นี่เป็นพระใหญ่ เมืองมุกเนาะขึ้นไปเบิ่งข้างบนพุ่นก็วิวงามจ้ะ เหลียวเห็นฮอดประเทศลาวบ้านเฮาพุ่นล่ะ
บรรยากาศยามมื้อแลงบ้านเฮา
มาถึงแล้ว ฮอดจนมืดค่ำเด้อจ้ะเด้อ
งามแท้พุ่นนะ ทางเทิงทางทุ่งมันคือสิงาม ทุ่งนาพุ่น
โตเฮาปั่นคนว่า
ที่เด็ก แต่อันนี้ถ้าลูกมามาเพิ่มที่มาเพิ่มที่ พี่ เด็กคนเล็กอยู่